ลำดับแรกนะคะ เราพิจารณาก่อนว่าเขาให้เขียนแบบเต็มหรือให้เขียนเฉพาะข้อยกเว้นนี่ลำดับที่1ต่อไปลำดับที่2ค่ะถ้าเขาให้เขียนแบบเต็มมันคือรออะไร
ครับ มันคือรออะไรจากโจทย์นี้เราจะรู้ไหมว่ารออะไร
อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นรอ2หรือไม่ก็รอ3ค่ะอาจารย์
ครับเหตุผลที่อาจารย์เจมส์คิดว่าน่าจะเป็นรอ2หรือรอ3เพราะว่า
เพราะว่า ในโจทย์ไม่ได้บอกว่าเป็นปีแรกแน่นอนไม่ใช่รอ1ค่ะและในโจทย์เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกอีกว่าปีที่แล้วเป็นห้างใหญ่หรือห้างเล็กแปลว่าก็ไม่ใช่รอ4แล้วก็ไม่ใช่รอ5
ครับ เพราะถ้าเกิดรอ4แล้วรอ5มันต้องเคยเป็นห้างใหญ่มาก่อนในอดีตและปีนี้ก็ถึงเป็นห้างเล็ก
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ดังนั้นไม่ใช่รอ1ไม่ใช่รอ4รอ5ก็แปลว่าอาจจะเป็นรอ2หรือรอ3ก็ได้ ถ้ารอ2ก็คือปีที่เราตรวจปีนี้เราตรวจรอ 3ก็คือปีก่อน
ค่ะ ค่ะ คนอื่นตรวจ
คนอื่นตรวจปีนี้เราตรวจอ่ะมันอาจจะเป็น2หรือ3อ่ะถ้าเกิดดูเดาอย่างนี้นะเป็นไปได้แค่เพียงไม่รอ2ก็รอ3
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะและก็เขาก็ไม่ได้บอกด้วยว่าปีที่แล้วใครตรวจถูกไหมคะ
เขาก็ไม่ได้บอกว่าปีที่แล้วใครตรวจ
ใช่ค่ะ
ก็แปลว่าเราต้องตรวจ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นก็ไม่ใช่รอ3
ค่ะคิดว่าน่าจะเป็นรอ2ค่ะ
อันนี้นะฮะลักษณะการคิดก็เป็นแบบนี้